บิวตี้
เราเห็นนมอีค่ะ
ยังไงยังไงทำไมไม่ทักทายเพื่อนชาว socialcam เลย
บอกเลย
หันมาคุยก่อนมึงไม่มีมารยาทเลยอ่ะ
บอกเลย
คุยก่อนเร็วหันมาคุยก่อนเออสวัสดีค่ะบิวตี้เออสวย
สวัสดีค่ะ
เออไหนไหนสุดลิ้นนะอีดอก
แป๊บนึงนะเออมันใส่พอดีหรือเปล่า
ไหนเดินแอบนิดนึง
อันนี้เหี้ย
เออเออเออตัวนี้สวยตัวนี้สวย
เออไหนเออตัวนี้สวยตัวเนี้ยเออตัวเนี้ยสวยมากเลยเออชอบชอบ
เอ้ย
สนุกสนานกรุบกริบมากเลย happy ละล่ะเออ
ไม่รู้ล่ะ
ยังไงไงอ้าวทำอะไรอีก
เมื่อไหร่สร้างภาพหน่อยสิเร็ว
Hi Nick
อ่านี่
Can you say hello? Yeah.
Hello.
นางอยากซี่บิวสุดฤทธิ์
เฮ้ย
พักก่อนอีดอก
ไหนเข้าไปทัดเร็วเข้าไปทัดก่อนเร็ว
ปวด บ้า
หนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งที
ไม่ได้หยุดนะอย่า
Let me examine.
แม่หยุดนะลูกห้ามลงได้
นางลายมาก
When you kiss, you don't open your eyes and you look at each other.
โอเคโอเค อือฮึ
Yeah. Okay, that's nice. Yeah. Okay, now close your eyes.
โอเค
แสงเลิศแสงสวย ไปแล้วจ้ะ
อะไรค่ะ
<laughs>
Same like this yeah
คุณลูกระวังนิดจับผมลูกจับ
นี่ อ่าค่ะซี่หีจ้า
เอาเลิศ
อุ้ยมีพุงเลยคุณแม่
อุ้ยสวยสวยสวยมากอ่ะ ชุดชั้นในสวยมาก
เห็นนม
เออเห็นเห็น
เลยมือล่าง
เข้ากันเข้ากันเนาะ
เก่งนะ
เนาะโอ้เหมือนพี่กับน้องเลยอ่ะ
เห็นหัวนมกูพอ
เห็นของน้องไม่เป็นไรขำ
เออเลิศอุ้ยแสงสวยมากนะ โอ้เลิศ ค่ะ
Very nice.
อืม อุ้ยตายแล้ว
ๆโยกได้ไหมเอ้ยเฮ้ย
ว้า หนึ่งนัด นี่ตรงบัมมาลูกเออ
นี่ อีเบรุคิดนี่เร็ว
<laughs>
มาลูก มาลูกแม่กุบกิบ
อุ้ย